อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ สบายสไตล์มูนิราชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้มูนิราจะมากิน pad_Thai ไก่ใส่ปลาหมึกนะคะ วันนี้ผัดรวมเนาะ ผัดได้ผัดเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไม่ร้องรำทำเพลงเราไปกินกันเลยจ้า ก็ วันนี้มูนิราจะไม่ พูดอะไรมากมายเนาะไม่ร้องรำทำเพลงอะไรเยอะแยะนะคะเดี๋ยวมากินกันเลยจ้า มาจ้ามากินนำกัน เห็นบอ pad_Thai เลยจ้า แตงโม <laughs> pad_Thai จานโตนะคะ pad_Thai จานโตโต ขออนุญาตกินเลยนะคะ อืม แซ่บจ้า อืม สี pad_Thai ของหมูนี่น่าอาจจะดู แบบว่า สีกับสีจืดแน่เนาะเพราะว่า มูนิราบ่อยากกินเผ็ดเนาะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มูนิราท้องด้วยกินเผ็ดมากไม่ได้นะคะ ก็เลยสีจะเป็นดูจืดๆหน่อย <laughs> ไม่ได้ปรุงอะไรมากมายเนาะ นะคะ ก็สิเว้าไทยแน่เว้าอีสานแน่เนาะเพราะว่ามูนิราเป็นคนอีสานเนาะ ใจนึงก็อยากใส่พริกอยู่เด้อ เพราะมันเป็นสีสัน แต่ก็กินเผ็ดไม่ได้ กินเผ็ดไม่ได้ เพราะว่าท้อง ท้องสามสิบเก้าวีคแล้วค่ะ จะคลอดแล้วค่ะ อืม ค่ะ มาจ้ามากินนำกัน pad_Thai สไตล์แม่มูนะคะ <laughs> pad_Thai สไตล์แม่มู อยู่ไกลปานใดก็ต้องกินกับข้าวบ้านเราเนาะ มันจั่งอยู่ท้อง อืม มื้อนี้บ่เว้าหลายเดะ เพราะว่าจะกินอย่างเดียวเนาะ เว้าหลายเดี๋ยวพี่น้องรำคาญ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเทิงเป็นคนเสียงแหบ อืม กินอย่างเดียววันนี้ ขอกินก่อน เป็นคลิปน้องใหม่เนาะจ้ะเนาะ ขอขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นฝากกำลังใจ ให้มูนิลานำแหน่เด้อ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มูนิลานำแหน่เด้อจ้า <laughs> จะได้เพื่อจะได้ทำ คลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้มาเบิ่งกันเนาะ อืม อันนี้ไก่เด้อจ้า มูนิลาผัดอั่น Pad_Thai ไก่ใส่ปลาหมึกนำ ที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็น Pad_Thai กุ้ง บัดนี้มื้อวานนี้หาซื้อกุ้งบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ หาซื้อกุ้งไม่ได้เลย มูนิลาอยากได้เป็นกุ้งสด อ่า กุ้งสดมันผัดบ่มี อืม ไปโคสโตร้านใดก็อั่น ก็มีแต่ว่าบ่มี มีแต่แบบ frozen แบบกุ้งอัดแข็งนะคะ ปลาหมึก ต้นกุ้ยช่าย อันนี้บ่แม่นโค้กเด้อจ้ะ อันนี้เป็นไอซ์ที แตงโมจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ อืม ฟ้าวหลายแม่จ้ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เบิ่ง อั่น เฮ็ดวิดีโอแบบ วิธีทำเนาะจ้ะเนาะ ฟ้าว เฮ็ดแล้วแล้ว นี่ล่ะก็เลยนี่ล่ะ อัดคลิปกินอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าคันมีเวลาอีหลี มื้อนี้ล่ะก็สิมาเฮ็ด อั่น วิธีทำนำเนาะ เนาะจ้ะเนาะ อืม สูตรมา อั่น จากพ่อนะจากอาป๊านะคะ อาป๊าสอน <laughs> มาจ้ะ นี่คำสุดท้ายเดี๋ยวกินแตงโมต่อ <laughs> อืม เนี่ย เราขอเปลี่ยนเป็น กินแตงโม ใส่มือแล้วเนาะ พี่น้อง แตงโมเนื้อตันๆหวานๆแหม มาจ้า อืม กินหมดอันนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ อืม ไปละจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่มูนะแม่เด้อ ฝากติดตาม จะได้ เอ่อ เห็นดูคลิปใหม่ๆของแม่มูนะคะ สวัสดีค่ะ